คตเจ้านั้น
พระองค์ใด อะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจารณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี
โลกวิทู
เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโร ปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษ สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวา เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ โย อิมังโลกังสเทวกังสมารกังสพรัมมกัง สัทธมนพรหมณิงปจังสเทวมนุสังสยะ อภิญญาสัจฉิกันตวะภเวติสิ พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด ได้ทรงทำความดับทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้วทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดา มารพรหมและหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์
พร้อมทั้งเทว
ดาและมนุษย์ให้ รู้ตาม โย ธัมมังเทเส สี พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด ทรงแสดงธรรมแล้ว อาทิกาลยานัง ไพเราะในเบื้องต้น มาเชกัลยานัง ไพเราะในท่ามกลาง ปริโยสานกัลยานัง ไพเราะในที่สุด สาทังสัพยัญชนะเกวลปริปุณณังปริสุทธัง ยังปกาเส สี ทรงประกาศพรหมจรรย์คือเป็นประเสริฐบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง พร้อมทั้งอัตถาพร้อมทั้งพยัญชนะ ตามหังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น ตามหังภะคะวันตังศิรสานามามิ ข้าพเจ้าน้อมน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าว